หรือวิธีการเขียนคิ้วให้มันปังเก๋ยังไงบ้างครับ
สำหรับย่านะคะ ต้องเลือกตัวที่ดีสำหรับคิ้วของเราค่ะ ซึ่งต้องตัวนี้เลย The Face Shop เอฟ เอ็ม จี ที Designing Eyebrow Pencil ค่ะ เป็นหัวที่แบบว่าเขียนนะคะเอ่อเป็นแบน เพราะฉะนั้นจะเข้าทรงคิ้วของเราได้ง่ายมากๆ ย่าชอบมากๆค่ะ แล้วก็สีธรรมชาติด้วย
ครับเอาฝากไหมฝากไหมเผื่อแบบใครอยากจะแบบสวยๆเก๋ๆตามเทรนด์
ค่ะ ก็ฝากฝากด้วยนะคะสำหรับ The Face Shop นะคะ เอฟ เอ็ม จี ที Designing Eyebrow Pencil นะคะเขามี หก เฉดสีด้วยกันค่ะ เหมาะสำหรับแบบผู้หญิงผู้ชายใครที่ชอบเขียนคิ้วนะคะ อันนี้เขียนง่ายมากๆ แล้วก็ที่สำคัญบำรุงคิ้วได้ด้วยค่ะ มีวิตามิน E แล้วก็แว็กซ์ธรรมชาติค่ะ
ครับสำหรับย่าชอบใช้เฉดอะไรยังไงครับเฉดสีนะ
ย่าใช้ ย่าจริงๆใช้ใช้ใช้เฉด
เฉดเฉด
ห้าค่ะ dark brown หรือไม่ก็บางวันที่แบบอยากจะเท่ขึ้นมานิดนึงก็จะใช้ dark gray ค่ะศูนย์หก
อ่าโอเค
พี่พี่ย่าเพิ่งลงเครื่องมาเลยเนาะสำหรับวัน
ใช่ค่ะรู้สึกพูดไม่รู้เรื่องมากเลย
เออ
ภาษาได้หรือยังตอนนี้
<laughs>
เป็นไงคะกลับบ้านมา
ค่ะ ก็เป็น holiday ที่ยาวที่สุดในชีวิต ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ ใช่ค่ะ ก็ก็กลับบ้านค่ะ แล้วก็ไปเที่ยวแบบนู่นนี่นั่นแถวๆบ้าน
ก็คือไม่ได้ไปมาสาม
สามปีค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้เจอแบบคนที่บ้านที่นอร์เวย์สามปี
เป็นไงคะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมคะ
กิจกรรมเยอะไหมคะ
โห รู้สึกเหมือนแบบเป็น holiday ที่เหนื่อยมาก เพราะว่าไปหาคนนู้นแบบไปกินข้าวแบบแม่อยากแบบแม่แบบเหมือนแบบอยู่นี่เราไม่ได้ทำอะไรค่ะ ก็เลยไปถึงแล้วแบบเรา active กันมาก เราทำความสะอาดบ้านเราแบบทำอาหารทุกวันเลย
เรียก
ก็คือแบบเรียกว่าไปชาร์จแบตเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ ได้ได้เจอทุกคนในห้องเดียวกัน ไม่ใช่ผ่านโทรศัพท์มันก็รู้สึกดี
มี plan อะไรตกหล่นไหมคะที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย
ได้ทำครบ
ทำครบเออครบไหม
ได้ทำ
เพราะว่าครบนะ
เตรียมซื้อต้นไม้
ครบครบครบ ใช่ อยู่นานจนปลูกต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ
อย่างพี่แบร์นี่คืออยู่ใน plan ไหมคะที่เขาบินตามไป
เขาบินไปเซอร์ไพรส์เรา
เอ่อตั้งใจไว้อยู่แล้วค่ะ ว่าว่าจะว่าจะไปเจอ เพราะว่า เอ่อคุณพ่อคิดถึงพี่แบร์ <laughs> ก็เลยก็เลยไปพี่แบร์ไปก่อน แล้วก็หนูไปเจออีกที
พี่แบร์ไปกี่ประเทศก่อนเริ่มเห็นไปอยู่เยอะมากเลย
ก็ มีเยอรมันกับสวิสแล้วก็นอร์เวย์
สาม
มีเขาไปสนุกมากขึ้นไหมคะ
ดีอะค่ะ ก็แบบคนเต็มบ้านแล้วมันอบอุ่นดี
เห็นมีรูปสวีทสวีทก่อน
คิดถึงจังอะไรอย่างเงี้ย
แคปชั่นแคปชั่น
ก็
เหมือนพอเขากลับมาแล้ว
ไม่ได้เจอนานค่ะเหมือนแบบเขาโอ้ขอโทษค่ะเขากลับไปก่อนหนูแบบสิบกว่าวันมั้งคะแล้วก็อยู่ที่นู่นมันก็แบบถ้าไม่มีอะไรทำเท่ากับอยู่บ้านเราอะไรอย่างงี้ก็เลยก็เลยคิดถึง
แต่เขาก็สู้กลับด้วยการคิดถึงมากกว่า
ไม่ยอม
แต่ก็คุยกันทุกวันไหมคะระหว่าง
<laughs> ก็ในระดับหนึ่งค่ะ น่ารัก
อ่ะพูดถึงที่ไปแบบไปเซอร์ไพรส์คิมหน่อย
ค่ะก็
เล่าให้ฟังหน่อยยังไงบ้าง
<laughs> จริงๆแบบรู้มานานแล้ว
นานแค่ไหนพี่หมากบอกให้เหยียบไว้ยังไง
รู้สึกว่านานอ่ะเพราะว่าเปลี่ยนตั๋วหลายรอบด้วย
เออ
<laughs>
เพราะคิมบอกเราเนียนมากเลยอะเราเนียนมากจับแบบ
ก็ ตอนที่กระโดดออกมาจากที่ที่แอบคิมมองแล้วก็แบบใครอ่ะ <laughs>
เห็นว่าก่อนหน้านี้คิมมีแบบวิดีโอคอลถามย่าว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มีเช็คมีเช็คเออมีเช็คตลอดว่าเออ
แล้วแบบพวกเราเนียนมากพวกเราหนูตกใจมากว่าเราเก็บเป็นความลับได้ยังไงนานขนาดนี้คือไม่มีใครรู้เลยค่ะแบบรอบข้างรอบข้างไม่มีใครรู้เลยจริงๆ
อืม
ค่ะ
จริงๆมันมีความอึดอัดไหมว่าไม่กล้าบอกคิมทั้งที่เรารู้มานานแล้วอยากแบบ
ไม่ได้ไม่ได้อึดอัดแต่ตื่นเต้นค่ะคือก่อน
กลัวโป๊ะกลัวหลุด
ก่อน ใช่ค่ะก็วันที่พี่หมากจะขอจริงๆอ่ะก่อนที่เขาจะขอพวกเราก็แบบกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกระโดดกระโดดกระโดดใช่ค่ะตื่นเต้น
ประมาณ
ดีใจกับทั้งคู่มากๆเลย
สามชั่วโมงกว่าแบบว่า
อะไรนะคะ
เก็บตัวเก็บตัวอยู่สามชั่วโมง
เก็บตัว อุโมงค์
ใช่แล้วก็พี่หมากหาไม่เจอสักที แล้ววันนั้นหนาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ก็ดีค่ะตื่นเต้นเข้าไปใหญ่รู้เลยค่ะว่าพี่หมากต้องตื่นเต้นมากๆใช่
ยังไงบ้าง
เพราะเขาต้องตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเขาเดินรอบโรงแรมหาไอ้ที่ที่เขาซ่อนกันอยู่
กับเราในฐานะเพื่อนล่ะครับความรู้สึกที่เห็น moment ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อ๋อ like happy มากๆก็คิมร้องไห้ไม่หยุดเลย ก็ดีใจดีใจมากๆค่ะกลับกลับมาดูคลิปกันนะคะแล้วทุกคนก็นั่งแบบว่าน้ำตาซึมกันทุกคนเลย
เพราะคิม
คิมบอกว่า
เพราะคิมก็ถามว่าถามย่าว่านี่มันคือเรื่องจริงหรือมันคือความฝัน
ใช่แล้วก็แบบถีบเท้าถีบเท้า จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ย เนี่ยน่ารักมากเลย
ก็คือเหมือนหยิกหยิกให้แบบว่ามันคือความจริง
ใช่แบบเขาแบบเขาช็อกมากๆแล้วเขาก็มองแบบใครใครใครแล้วเมื่อเห็นเราจริงๆอะเขาโหน้ำตากระเด็นออกมาจากตาแล้วก็ร้องไห้ใหญ่ นี่เขาเล่าเท่าหนูไหมเนี่ย
ถือว่า
ใช่
เล่า
เล่าเหมือนกัน
เขาบอกว่า เขาบอกว่าถ้าเขาเล่ามันจะยาวหน่อยนะเพราะว่า story เยอะ
โอเคโอเค กลัวกลัวกลัวเล่าเกินเพื่อน
ถือ ถือถือว่าภารกิจนี้สำเร็จไปด้วยดี
โอเคโอเค สำเร็จสำเร็จค่ะ
พอเห็น moment แบบนั้นแล้วใจเราแบบเฮ้ย
เออหันไปหันไปมองช่างภาพเขาหันไปมองช่างภาพที่ถ่ายรูปอยู่ไหมพี่ณเดชน์อ่ะ
กลัวเพื่อนเซอร์ไพรส์กลับไหม
ก็สบตากันนิดหน่อย
กับพี่แบร์
เออพี่แบร์มีมีปฏิกิริยาไงกลับมาประสบตา
ไม่ไม่แบบแบบเขา happy มากเลยเขาเป็นตากล้องค่ะ
เออ
ก็เขาเลยอัพรูปทุกอย่างวิดีโอที่ถ่ายก็คือพี่แบร์ถ่ายให้หมด
จังจังหวะ
เห็นเห็นว่าเห็นว่าก่อนที่เขาจะลงได้ก็คือรอพี่แบร์ไปล้างฟิล์ม
เขาบอกเขารูปรอรูปจาก
ใช่
ต้องบินกลับไปนอร์เวย์
เราคิมบอกรอรูปจากเรา
หนูว่าต้องบินกลับไปนอร์เวย์แล้วก็แบบไม่ได้ทำอะไรเลยเปิดกระเป๋าวิ่งไปร้านฟิล์มล้างฟิล์มให้เลยเพราะว่าถามทุกวันว่าล้างยังล้างยังล้างยัง
เพราะว่าร้านยังไม่เปิดวันอีเตอร์
จังจังหวะนั้นมีกลัวเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ไหมคะจังหวะที่แบบว่าจะเออ
อ๋อ ไม่
อ่า
คิมก็มั่นใจอย่างนี้เหมือนกันว่าไม่
คิมเขาก็บอกแล้วว่าไม่มีคลิปเนี้ย
พี่ณเดชน์เป็นคนเก็บความลับไม่ได้ค่ะ
อ่า
เขาจะแบบ
เรามั่นใจว่าเราจะจับเขาได้
ไม่รู้ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว jinx it ค่ะ
ไม่รู้สึกไงว่าความกดดันมันจะมาอยู่ที่เราแล้ว
เออเพราะว่าอ่ะเพื่อนจบไปแล้ว
เพื่อนไปหมดแล้ว
เออ
เดียว
อืม ก็รอให้มันเป็นเซอร์ไพรส์แล้วกันค่ะ จะได้ตื่นเต้นเท่ากับคิม
หรือการที่พี่แบร์ไปครั้งนี้ไปเจอพ่อเราเพื่อไปคุยเรื่องนี้หรือเปล่า
<laughs> ไม่ค่ะ เขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
ไม่หรือไม่บอกเรา
หรือเราไม่รู้หรือเปล่า
เขาแอบมี moment ไปคุยกันสองคนหรือเปล่า
เออ
I don't think so ไม่น่าค่ะ เพราะว่าพ่อก็เป็นคนที่เก็บความลับไม่ได้เหมือนกัน
เออเราจะจับได้หมดเลย
หรือจะต้องน่าจะต้องมีใครสักคนบอกค่ะ
อันนี้อยากให้ครีมคิมแต่งแบบว่าเป็นฝั่งเป็นฝาไปเรียบร้อยก่อนไหมแล้วคู่เราค่อยตามไปหรือว่าอาจจะมีระหว่างทางหรืออะไรอย่าง
หรือว่าขอเป็นคู่สุดท้ายอ่ะ
เอ่อ อุ้ยคู่สุดท้ายเลยเหรอ
อ๋อไม่ไม่ไม่ไหวเนาะไม่ไม่มันนานไป มันนานไปเออ
อืม
กลางๆก็ได้
ไม่รู้อ่ะแต่
ขอตามดีกว่า
ให้มันให้มันเกิดเมื่อมันเกิดดีกว่าค่ะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
ตอนนี้ยกภาระให้พี่แบร์แล้วกันเนาะ
ค่ะ
แล้วเราจะต้องแบบว่าแต่งตัวสวยไหม
ย่าแล้วเราอืม อ่า
ตลอดเวลา
standby รอ
จริงๆตลกมากเลยค่ะพี่หมากอะบอกให้พวกเราเตรียมชุดเตรียมชุด แล้วถึงวันอะคิมเหลือแต่กางเกงวอร์มอะพี่หมากคือบอก
ใส่หมดแล้ว
เพราะฉะนั้นก็เป็นประสบการณ์ค่ะถ้าไปเที่ยวทริปต่อไปต้องมีแต่ชุดสวยทุกวัน
เราต้องมีความติดตัวในทุกๆวัน
ต้องเตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อม
ต้องเตรียมความพร้อมสวยทุกวัน
เหมือนทุกคนก็บอกว่าคิมแบบไม่รู้จริงๆเพราะชุดที่ใส่ก็คือแบบว่า
ไม่รู้เลยไม่รู้จริงๆ
แล้วเราเตรียมอะไรไปให้เพื่อนไหมคะวันนั้น
ไม่ค่ะเปลี่ยนตัวสามรอบก็คือคือให้พอแล้วค่ะ
พอแล้ว
เตรียมตัว
พอแล้ว
สามรอบ
ได้แค่นี้จริง
<laughs>
ก็ถือว่าดีดีใจกับเพื่อน
ดีใจมากๆค่ะโหยแบบเป็น moment ที่ดีมากๆมากๆเลย
เรามีอวยพร
เขาบอกแพลนยังเพื่อ
เรามีอวยพรอะไรเขาไหมอ่ะ
ก็ณตอนนั้น ไม่รู้ว่าพูดอะไรไม่ออกทุกคนร้องไห้กันหมดเลยค่ะแต่ว่ารู้เลยค่ะว่าเขาแบบเขาเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆค่ะเขาจะต้อง happy กันมากๆแน่นอน
อืมของเราด้วย
คิม คิมบอกกลุ่มเพื่อนยังครับว่าให้เต็มตัวอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคิมบอกกลุ่มเพื่อนยังว่าต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างอะไร
อะไรนะคะ
เขามี plan ยังไงบ้างหรือยัง
อย่างเงี้ย เออแบบ
ไม่รู้เลยค่ะรู้ว่ารู้ว่าเขาน่าจะไม่รู้
ให้ตัดชุดรอหรืออะไรเตรียม อ๋อ
ยังไม่ได้บอกอะไรพวกเรา
อ๋อ แต่เราก็พร้อมใช่ไหมพร้อมตลอดเวลาถ้าเกิดเพื่อนจะประกาศ
แน่นอน
หรือว่าจะรอรับดอกไม้ในงานของคิมแล้วก็เป็นคู่ของเราเลย
หนูก็รอรับทุกครั้งหนูไม่เคยได้เลย
โอ้ยถ้าพูดอย่างนี้คิมต้องเดินมาให้เราแล้วล่ะ
เอองานนี้ได้แล้วแหละ
เดี๋ยวเตรียมกันค่ะ
แต่ถามถึงเรื่องซื้อบ้านให้คุณแม่ที่นอร์เวย์
ค่ะ
ซื้อไว้นานหรือยัง
อืมช่วงช่วงโควิดค่ะช่วงโควิดเลยเหมือนแบบราคามันลงด้วยค่ะเออพอซื้อไหวในช่วงนั้น
ทำไมต้องไปที่นั่นนะคะ
เออปกติทุกคริสต์มาสคือคุณอากับคุณน้าบ้านอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะแล้วก็แบบทุกปีมันหนาวมากตอนที่เราดูพลุแล้วแม่พูดทุกปีว่าอยากมีบ้านตรงนี้แล้วเราเหมือนว่าย่ากับพี่สาวก็ดู market ตลอดว่ามันจะมีไหมใครจะขายไหมแล้วก็มีพอดี
แต่เราอะอยู่ตรงนั้นก็คือแบบว่าอาจจะไม่ค่อยได้บินกลับไปอะไรเงี้ยดูแลยังไง
คุณพ่อค่ะ
คุณพ่อดูแล
คุณพ่อกับพี่สาว
ตอนที่บอกคุณแม่คุณแม่ยังไงบ้างดีใจ
เอ๊ะ ไม่ได้แล้วอ่ะแม่แม่ตกใจแม่ตกใจค่ะ
ให้ให้ให้ยังไงให้ยังไง
ให้เป็นแบบเป็น screen cap เฉยๆค่ะเพราะว่าแบบมันอยู่ที่นู่นแล้วเราอยู่ที่นี่แล้วก็แค่ screen cap แล้วก็บอกว่า congratulations
อ่า
new home baby
แม่ยิ้มแบบ
ยิ้มค่ะยิ้ม
ถามได้ไหมราคาเท่าไหร่
อ๋อเราจะมีแผน
ถามได้ไหมราคา เอาวิว
เฮ้ย
วิวสวยมากอะยา
ตอนนั้นราคามันตกนิดนึงค่ะเลยซื้อไหวค่ะ
ราคามันจะต่างกับที่ไทยเยอะไหมคะ
ราคา
เยอะเยอะค่ะเพราะว่าเมืองเขาเล็กมากค่ะออสโลเป็นเมืองเล็กค่ะเพราะฉะนั้นแบบบ้านมันน้อย
ก็เลยจะน่าจะสูง
ก็ก็ไม่คิดจะซื้ออะไรอีกค่ะ
ชิ้นใหญ่แล้ว
ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่
แล้วไปรอบนี้ได้ไปอยู่เลยไหมคะ
อยู่ค่ะอยู่
เรื่องบริก
หรือต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมไหมครับย่าบ้านที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ให้คุณพ่อจัดการ
ถามเรื่องพี่แอนเลยไหม
ให้พ่อกับพี่สาวจัดการ
ใช่ค่ะแบบช่วงโควิดพอดีค่ะเขาก็ได้มีอะไรทำด้วย
อืมโอเค
เราจบได้ถาม
เนาะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งหลายเรื่องนะเหมือนไปสัมภาษณ์พี่แอนครั้งก่อนก็บอกว่าจะมอบมงแบบเจ้าหญิงวงการบันเทิงต่อให้เรา
เราได้ดูใช่ไหม
เราเห็นเห็น
เขาจะ
เห็นเห็นค่ะเห็นเห็นเห็น
เห็นพี่แอนสัมภาษณ์ใช่ไหม
ยังไงคะรับไหมคะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมรับมงต่อไหมคะ
แม่หนูว่าหัวหนูยุบยิบเกินไปอะมันต้องแบบอ่า
เขาบอกว่าเราแบบเหมาะที่สุดแล้วอะไร
จริงเหรอ
เขาบอกคุณสมบัติเราเข้าทางเขาเลยจิ้มเรา
อ่าอ่า
เขินเขิน
ไม่กล้ารับหรือยังไง
อ่า
เขินไหมคะที่คนแบบว่ามองแบบนี้พี่แอนมอง
เออ ว่าเราก็เหมาะสมอยู่อะไรอย่างเงี้ยคนต่อไป
จริงๆอะแอบดีใจค่ะเพราะว่าแบบทำงานกับพี่แอนมาหลายรอบแล้วแบบเขาคือ legend จริงๆค่ะเขาแบบทำทุกอย่างด้วยใจมากๆก็ดีใจที่พี่แอนคิดแบบนั้นค่ะ
อย่างนี้ถ้าเราเป็นว่าที่เจ้าหญิงเราต้องเลียนแบบหรือว่าต้องเจริญรอยตามพี่แอนยังไงบ้าง
จะพยายามแบบว่าเป็นนักแสดงให้เก่งเท่ากับพี่แอนแต่ว่าขอไม่รับตำแหน่งได้ไหม
ไม่รับไม่รับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะมันกังวลกดดันหรือยังไง
กดต้องทำไมคะ
กดดันยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันฟังดูแบบ
ยิ่งใหญ่
<laughs>
อ่ะอีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งถามถึงเรื่องน้องเรา
อ่าน้องชายยาย่าน้องชาย
น้องชาย น้องชายเราอ่ะ
น้องชายยาย่า
โอ้ cousin อ่าค่ะลูกพี่ลูกน้อง
คนนี้อยากถามมากเนอะ
เออหลาย
น้องชายน้องชายยาย่าโสดไหมคะ
หลายคนโฟกัสที่น้องชายเรา
ทุกคน
อ่ะ
น้อง
ปลื้ม
ฮะ
ชายยาย่าโสดไหมโสดไหม
โสดค่ะแต่เขาสิบหกนะคะ
โอ้ถ่ายหน่อยสิหน้าตาดีมากเลยยาย่าน้องเป็นใครยังไง
ค่ะเป็นเอ่อลูกของน้องสาวคุณแม่
ตบหน้าทำไม
ใช่ ก็เราไม่ได้เจอสามปีอยู่ดีๆสูงกว่าหนูแล้วต้องคุยกันแบบนี้แล้ว
น้องเขาแบบว่ามีอยากพามาเมืองไทยไหมเข้าวงวงการไหมยาย่า
จริงจังมากเลย
หนูว่าน่าจะไม่ค่ะ
เนาะรอน้องไม่สนใจด้านนี้หรอ
เขาพูดภาษาไทยไม่ได้เลย
อ๋อ
แต่น้องน่ารักมากเห็นไหม
แต่หล่อ
ไม่รอหรอนี่นี่ก็
หล่อ
มีมีแฟนคลับเยอะแล้วนะยา
confirm
จริงเหรอคะ
ย่า อ่า
ก็เดินไปไหนมาไหนก็ทุกคนทักว่าเป็นพี่น้องกันหน้าคล้ายยา
อ๋อแต่คือเป็นลูกพี่ลูกน้อง
เปิดวาร์ปด้วย มีคนไปเปิดวาร์ปน้อง
อ๋อ
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ป
แปลว่าอะไร
เหมือนคนไปแบบ
ตามหาโซเชียลมีเดียของน้องอะไร
เปิดไอจีเปิดไอจี
ว่าคนนี้คือใครเขาคือใครนะเขา
อย่างเงี้ย
แล้วน้องเขารู้ไหมว่ามีคนติดตาม
เราประมาณเนี้ย
ต้องแบบว่า
เขาเยอะ
เออ
ติดตามต่อไปหนูว่าน้องต้องหล่อขึ้นมากๆแน่เลย
เออ เอาไว้เอาไว้เอาไว้
แล้วตอนนี้เขารู้ยังว่าเป็นที่ฮอตในประเทศไทย
เลย
หนูว่าเขาไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่
<laughs> เขามีมาถามย่าไหมอ่ะว่าแบบว่าเออทำไมช่วงนี้มีคนแบบเข้ามาติดตามเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขามีไหมอ่ะ
ติดตามมาจียอดเพิ่มขึ้น
เขามีไอจีด้วยเหรอคะ
ไม่รู้แบบว่าแบบคนไปเปิดอะไรเงี้ยเขารู้ไหมอ่ะเขารู้ไหม
อ๋อเหรอ ไม่รู้หรอกค่ะ
ว่ามี ไม่รู้เลยเขาไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับ
ไม่รู้หรอก
โซเชียล
ไอ้นี่เลย
ไม่ค่อยค่ะ
มาเที่ยวมาอะไรอย่างงี้มะ
น่าจะค่ะน่าจะมาปีนี้ค่ะ
ไม่อยู่เหรอคะหรือว่ามาเที่ยวเลย
ฝากเข้าวงการนะ เราจะได้เป็นพี่สาวแบบเออ
ทางบอกแม่
แต่เขาพูดไทยไม่ได้
เอา ยาก
ฝึกได้นะญาญ่า
<laughs> เสียงย่าย่าฟังเสียงด้วยย่าฟังเสียงด้วย
ไม่เป็นไรยาย่า ยาย่าไม่เป็นไรสินเสมอกันนักข่าวก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เหมือนกัน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเขามาค่ะเดี๋ยวเขามาค่ะ
โอเคย่าขอบคุณมาก
ค่ะ
อินเสิร์ตอินเสิร์ตหน่อยย่าจ้ะ
เยอะมาก
สอนได้ค่ะ